คิดอะไรของแม่อยู่เนี่ย ทำไมต้องมาเรียนที่เดียวกับหนูด้วยเนี่ย น่าอายจะตาย ฉันทำผิดอะไรงั้นเหรอ นี่ห้ามบอกคนอื่นนะว่าเราอยู่บ้านเดียวกัน เฮ้อ อยู่ด้วยกันเหรอ ฉันต้องไปฟ้องพี่เฉียงเรื่องนี้แล้ว สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อว่าฉินโม่ครับ แต่งตัวบ้านนอก <laughs> ถ้าก้มหัวอย่างกระเสริมเบ้อเร่อเลย <laughs> เด็กน้อยขี้ขลาดคนใหม่สินะ สภาพนี้จะเรียนวิชาวิทยายุทธป้องกันตัวไหวเหรอ เดี๋ยวก็คงสอบตกแล้วโดนไล่ออกไปอีกคน ครูครับให้ผมไปนั่งไหนเหรอ นั่งไหนก็ไปนั่งสิ พี่เฉียงครับ ไอ้หมอนั่นแหละที่อยู่บ้านเดียวกับซิ่วหยานคนที่อยู่บนเวที เอาเลยไหม นั่งไหนก็ได้ที่ว่างๆสินะ เฮ้ย ไอ้เด็กปังปอน ใครๆในมหาลัยหัวไห่ก็รู้กันว่าซิ่วหยานน่ะเป็นคู่หมั้นของฉันคนนี้แล้วแกเป็นใครวะ ทึม อยู่ให้ห่างจากเธอซะ ไม่อย่างนั้นมึง หืม ปู่หลงบอกว่าอย่าไปยุ่งกับมดปลวกเดี๋ยวเสนียดติดตัว เฮ้อ อะไรกัน เจ้านั่นมันจ้องหน้าฉันเหรอ พี่เฉียงน่ะเป็นดาวเด่นของแผนกกีฬาของพวกเรา หล่อรวยและแข็งแกร่งมีอิทธิพลอย่างมาก ใครเห็นหน้าเขาก็ต้องกรี๊ดกันแล้วทีเดียว ขนาดนั้นเลยเหรอ เมื่อกี้คงเป็นแค่ภาพลวงตา เฮ้ยไอ้ทึมนี่ ได้ยินที่ฉันพูดไหมวะ ใจเย็นก่อนพี่ การแข่งจะเริ่มแล้วนะครับ ไว้ค่อยต่อยมันทีหลังก็ยังไม่สาย ฮ่า ก็เข้าท่าดี การแข่งขันของพวกฉันกำลังจะเริ่มแล้ว ไอ้เด็กใหม่อย่างแกไปเป็นแค่เด็กยกน้ำซะเถอะ เออ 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 การแข่งขันระหว่างโรงเรียนหัวไห่และโรงเรียนมวยวู่ซูกำลังจะเริ่มขึ้น หยานหยาน ฉันอยู่นี่จ้า เสี่ยวหลี ทำไมมาช้าจัง ฉันไม่ได้มาหรอกนะ ถ้าไม่ถูกโรงเรียนบังคับน่ะ แหมแหมแหม ก็ได้จ้า ฉันมาแล้วนี่ไงตามสัญญานะ อย่างอน แต่ปีนี้น่าตื่นเต้นดีนะ ใครๆก็บอกว่าหลิวเซียงน่ะแข็งแกร่งที่สุดแล้วในโรงเรียน ใครจะแพ้ชนะปีนี้ก็ลุ้นอยู่นะ ซิ่วหยานกำลังมองฉันอยู่ เก๊กหล่อไว้ก่อนดีกว่ากู นอกจากนี้หลิวเซียงเขาชอบเธอด้วยนี่นา อย่าพูดถึงฉันได้ไหมจะอ้วก ฝากไว้ก่อนนะไอ้เด็กเปรต อย่าเข้ามาจุ้นล่ะ เออ หืม โชคร้ายจัง มาโรงเรียนวันแรกก็โดนรังแกแล้วเหรอ เออ นั่นโรงเรียนฝึกสอนวิทยายุทธ พวกเขาแข็งแกร่งมากเลยนี่นา ได้ข่าวหัวหน้าทีมเป็นแชมป์มวยวูซูของเมือง การแข่งขันจะมีทั้งหมด7รอบ การตัดสินจะดูว่าใครป้องกันได้ดีกว่ากัน ฝ่ายไหนล้มลงไปก่อนหมดสภาพหรือกระเด็นออกจากเขตจะถูกปรับแพ้ทันที คนที่ยืนอยู่ได้เป็นคนสุดท้ายจะเป็นฝ่ายชนะ เฮ้เฮ้เฮ้ ครั้งนี้เจอของแข็งซะด้วยโรงเรียนมวยวูซู สอนด้านนี้มาโดยตรง ปีก่อนแพ้ไม่เป็นท่าเลย หวังว่าเหลียวเซียงจะชนะได้ ผู้เล่นกลุ่มแรกมาแล้ว ต้องชนะให้ได้นะปีนี้ ไว้ใจพวกผมได้เลย ทั้งสอง เตรียมพร้อม เริ่มได้ ไอ้ยา เจอนี่หน่อยสิ่งที่พวกเราซุ่มฝึกฝนมาตลอดปี เอ๊ะ บางเรื่องพยายามไปก็เท่านั้นฮ่อฮ่อฮ่อ พวกแกก็เป็นได้แค่เศษสวะข้างทางเท่านั้น ฉันมาแล้ว ฟึบ ปึ้ง เก็บไป2คนแล้วนะครับ ต่อไป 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 เฮ้อผมยอมแพ้แล้วได้โปรดนะครับ ถุยไอ้ขยะ นี่โรงเรียนหัวไห่มีดีแค่นี้หรือวะ นี่แค่อุ่นเครื่องนะเนี่ย เฮ้อไอ้พวกขยะเอ้ย หลีเฉาหนิงแห่งโรงเรียนซูวูชนะรวดติดต่อกัน5รอบแล้วครับ ไม่จริงนะ สู้เขาแผนกกีฬา หลิวเซียงสั่งสอนพวกมันเลย แย่แล้วมันแข็งแกร่งมาก ถ้าคู่ต่อสู้เก่งขนาดนี้ฉันจะไปชนะได้ยังไงกันต้องแพ้แน่ๆ แต่ฉันจะมาแพ้ต่อหน้าหลิวเซียงหยางไม่ได้ ต้องหาทางซะแล้ว ณ ห้องเตรียมแข่งขัน พี่หลงครับ ช่วยทำให้พี่เสียงตกรอบลงแข่งไม่ได้ทีสิครับ ต่อยหน้าเขาหน่อยสักป้าบ ฉันจะมาเสียหน้าต่อหน้าชิวหยานไม่ได้ มึงไม่เห็นล่ะ คนของกูหิวน้ำอ่ะ อยากรักษาหน้างั้นเหรอวะ งั้นก็ไปเอาน้ำมาเสิร์ฟ ชิวโม่เร็วดิวะ เอาน้ำมาหืม ปึ๊บ ชื่อ แก ตาบอดหรือวะ เห็นไหมกางเกงกูเปียกหมดแล้ว เฮ้ย ไอ้หนุ่ม มึงรีบเข้ามาก้มหัวขอโทษพวกเราดิวะ มึงสิต้องมาเลียตีนกู แล้วกูอาจจะเมตตา ปล่อยพอกมึงไป ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นกัน ดูเหมือนเจ้าเด็กใหม่จะไปสะกิดต่อมโรงเรียนวูซูเข้า แย่ละสิ เขาโดนอัดแน่ ประทานโทษนะ ฮ่าฮ่าขำจนคอจะหลุดแล้วกู ฮ่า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 เอ้ย ดูที่ไอ้โง่นี่พูดดิวะ มึงเสียสติไปแล้วหรือไง ฉินโม่ มึงรีบขอโทษพี่ต้าหลงเดี๋ยวนี้เลย อย่าทำให้ชมรมกีฬาของพวกเราซวยไปด้วย ขึ้นมาบนเวทีดิวะ ลองดิ้นรนด้วยสองมือสองเท้าของแกให้ฉันดูหน่อย ถ้าแกชนะฉันจะยอมกราบขอโทษเลย <laughs> เฮ้อเฮ้อเฮ้อน่าสมเพชว่ะ ตัวกระเปียกแค่นี้เอาพุงชนก็ปลิวแล้วมั้ง <laughs> ไม่น่าเชื่อครับท่านผู้ชม ทางโรงเรียนหัวไห่ได้ส่งตัวผู้เล่นใหม่ออกมาอย่างไม่เกรงกลัวใดๆทั้งสิ้น ชายผู้นี้มีชื่อว่า คุณครูครับ เขามีชื่อว่าอะไร อย่าไปสนใจเลย อีกไม่นานก็โดนกระทืบไส้แตกแล้ว นี่มันอะไรกัน ทางชมรมกีฬากำลังทำอะไรอยู่ นี่หาคนเก่งๆกว่านี้ไม่ได้แล้วหรือไง ตัวเท่าจิ๋มมดแค่นั้น บ้าเอ้ยไม่กล้าดูเลย กูต่อให้10 วิร่วงแน่นอน เอาละทั้งคู่ เตรียมพร้อมนะครับ เริ่มได้ แก ไอ้กวก กูจะฉีกไข่มึงทิ้งซะ บอกลาโลกได้เลยปุ๊ ฮะ เฮ้ย ไอสัตว์เอ้ย วันพันแมนมาเอง ฟูคนต่อไป กูมาให้มึงกระทืบแล้ว บอกไว้ก่อนไม่ได้โม้กูเก่งกว่าไอ้อ้วนเมื่อกี้อีก มึงได้ดับคาตีนกูแน่ หยานฉิน หักคอมันซะ ฟึบ ตุ้ม อ่า ตกรอบ อะไรวะเนี่ย แค่หมัดเดียวก็ร่วงทุกคนเลยเหรอวะ ไอ้หมอนี่มันเก่งกว่าหลีเสาหนิงอีกนะเว้ย ใส่เดี่ยวไม่มันเลยวะ พวกมึงมีดีแค่นี้เหรอเอ้ย ปากดีแบบนี้มึงต้องตายแล้วแหละปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด ไม่อยากจะรู้ว่าเด็กใหม่มันต่อสู้เป็นด้วยเหรอวะ นี่มันเจ้าเด็กนี่ แข็งแกร่งเกินไปแล้ว ฉันขอประกาศว่าการแข่งขันลองยุทธครั้งนี้ หัวไห่เป็นฝ่ายชนะสุดยอดไปเลย เจ้าเด็กใหม่นี่เอาเรื่องนี่หว่า เยี่ยมจริงๆ ดีแล้วที่ส่งเขาออกมา พวกเราได้หน้ากันหมดเลย ฮ่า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 เยี่ยมมากค่ะ ยอดไปเลยแฮะ หมอนี่ ตอนเย็น ชินโม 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 ชินโมขอมือหน่อยดิ ชินโม รับฉันเป็นศิษย์หน่อยเถอะนะ เฮ้ย นี่มันอะไร ทำไมพวกเขาถึงวิ่งไล่ฉันล่ะ เฮ้อ ตั้งใจจะทำตัวเป็นคนธรรมดาแท้ๆ อย่าโทรหาฉันอีกนะ หยุดคุกคามตระกูลฉันได้แล้ว แค่นี้แหละ นี่ก็อีกคนสินะ ฉันไม่ให้วีแชทใครทั้งนั้นแหละ แน่นอนรวมไปถึงเบอร์โทรศัพท์ด้วย อิหยังวะเฮ้ย เช้าวันต่อมา ฮ่ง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  เจ้านมข้น เมียว เออ เจ้าหมาน้อยหลงทางเหรอจ๊ะ หิวไหม มากินนี่สิจ๊ะ บ้านฉันทำแพนเค้กอร่อยมากเลยนะ ผู้หญิงคนเมื่อวานนี่นา อ้าม อ่า เฮ้ยเจ้านมข้น ทำอะไรวะนั่น อย่าซนนักสิ หวัดดีครับ เจอกันอีกแล้วนะ แต่ผมไม่ได้ตั้งใจ แค่บังเอิญ เจ้านมข้นมันเลือกกินนะครับ คือแบบ เจ้าหมานี่เป็นนกต่อสินะ ใช่ไหม นายนี่น่ารำคาญชะมัดเลย ฉันบอกไปแล้วใช่ไหมว่ายังไงก็ไม่ให้เบอร์ติดต่ออะไรทั้งนั้น แย่จังเลยนะ ใช้หมาเป็นเครื่องมือเพื่อเข้าใกล้ฉันแบบนี้ ออกไปให้พ้นเลยนะ หืม โย่ นี่มันน้องเฉินหวันนี่นา ฉันตามหาเธออยู่ตั้งนาน มาอยู่ที่นี่เองเหรอ ทำไมจู่ๆถึงตัดสายกันเลยล่ะจ๊ะแม่คนสวย หมอนี่อีกแล้วเหรอ แหม เธอนี่นะ ทำแบบนั้นเพื่อเรียกร้องความสนใจฉันเหรอจ๊ะ ปากไม่ตรงกับใจนะเนี่ย ฉันรู้นะคิคิ มานี่สิ ช่วยมาทำแพนเค้กให้ฉันกินที่ห้องได้ไหมเอ่ย นี่ป้าเฉิน ป้าเฉินไม่ต้องมาทำงานที่นี่แล้วนะ จะให้เฉินหวันมาทำแทน ผมอยากกินแพนเค้กฝีมือเธอมากกว่า หวังเซี่ยวหยาน ช่วยให้เกียรติกันด้วย ทำไมเจ้าอันธพาลนี่ถึงราวีไม่เลิกนะ ครั้งก่อนที่มาถล่มแผงลอยของพ่อแม่ฉันยังไม่พออีกเหรอ ต้องทำยังไงมันถึงจะยอมปล่อยครอบครัวฉันไปกัน เธอนี่ยังดื้อด้านเหมือนเดิมเลยนะ ถ้าไม่ยอมทำให้ฉันกิน ฉันไม่ปล่อยเธอไว้แน่ เข้ามาสิจ๊ะ มอบความรักให้ฉันที ปล่อยฉันนะ นี่รังแกผู้หญิงมันไม่ดีนะ หึ เฮ้ย เชี่ย แรงคนหรือแรงควายวะเนี่ย มือกูจะหักแล้ว ไอ้หนูปล่อยกูนะโว้ย นี่น้องสาวฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อจะตอแยเธอนะ ฮ่งฮ่งนี่มึงกล้าดียังไงมาเมินกูวะ ทำตัวเป็นพระเอกงั้นเหรอคิดว่ามึงเป็นคิริโตะหรือไง นายแค่อยากกินแพนเค้กไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวฉันทำให้กินเอง ฮ่อเหอะ ฟู เฮ้ย การคุมไฟนั่นมันอะไรกัน แม่นยำเกินไปแล้ว ทั้งจังหวะการตี การใส่วัตถุดิบไข่ ซอสการใช้แป้งบรรจงละเอียดอย่างงามหยดย้อย เพิ่งเห็นแบบนี้ครั้งแรก สุดยอดไปเลยโซมะคุง เสร็จแล้ว หืม ได้กลิ่นนั่นไหม แพนเค้กที่ร้านแผงลอยนั่นกลิ่นหอมชะมัด โอ้ เป็นครั้งแรกเลยที่ได้กลิ่นแพนเค้กที่น่าอร่อยขนาดนี้ โอ้ นี่มันโคตรจะหอมเลย สักหน่อยไหม เชอะ ก็ได้ก็ได้ จะอร่อยแค่ไหนกันเชียว เอามาดิ ให้พอใจไปเลย ไอเด็กเหี้ยร้อนโว้ย กระทืบแม่ง หักแขนขามันแล้วโยนให้กระรอกแดกซะ หนีแล้ว พวกเขาจะฆ่านายแล้ว เล่เข้ามา เล่เข้ามา เข้ามาเลย ของมีพอสำหรับทุกคนนะครับ ฟึบ โอ้ยร้อน โอ้ยหน้าฉัน หน้าของฉัน ตากูบอดแน่เลย อิ่มยังวะครับ จะอิ่มแล้ว อิ่มแล้วก็ออกไปดีวะ ไว้มารับประทานใหม่นะครับ มึงบังอาจทำให้กูเสียหน้า เดี๋ยวรู้เรื่องเลย ไอ้เด็กเปรตแก ฝากไว้ก่อนเถอะ ฉันจะมาเอาคืนให้สาสมเลย ขอบคุณเธอมากเลยนะพ่อหนุ่ม ไม่ได้มากมายอะไรหรอกครับ พ่อคะ จะไปขอบคุณทำไม ทำวัตถุดิบร้านเราเสียหมด ไม่รู้ว่าเตรียมกับพวกนั้นมาหรือเปล่า ยายลูกคนนี้ นี่พูดอะไรของลูกน่ะ ไปว่าร้ายเขาแบบนี้ได้ไง ก็ไม่ได้ขอให้เขามาช่วยซะหน่อย ลูกพี่เสือดาวสักลายครับ พี่ต้องแก้แค้นให้ผมนะครับ เดี๋ยวกูจัดการเองไอ้น้อง